ในงานเลี้ยงรุ่นที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะสามีของฉันกลับตราหน้าฉันต่อหน้าทุกคนว่าเป็นแค่ทาสรับใช้หัวใจแตกสลาย แต่ทันใดนั้นเสียงประตูกระจกเปิดออกพร้อมแสงสว่างที่เปลี่ยนทุกอย่าง ใครกันที่ก้าวเข้ามาในเวลานั้นและทำให้เขาหน้าซีดจนพูดไม่ออกใบหน้าที่หวาดกลัวส่องแสงแวววาวสามีตราหน้าฉันว่าเป็นทาสรับใช้หัวใจแตกสลายกลางงานเลี้ยงรุ่นแต่แล้วประตูก็เปิดออกส่องแสงแวววาว แสงแดดยามบ่ายลอดผ่านต้นไม้ใหญ่ อากาศอบอุ่นแต่น่าหายใจติดขัด เสียงหัวเราะของผู้คนรอบโต๊ะดังขึ้นพร้อมกลิ่นน้ำหอมราคาแพง ฉันถือถาดเครื่องดื่มไว้แน่น เหงื่อไหลลงจากฝ่ามือเย็นเฉียบ สามีของฉันยืนอยู่ท่ามกลางเพื่อนเก่า ใบหน้าเขาเปื้อนรอยยิ้มอวดดี เขาหัวเราะพลางพูดเสียงดัง เธอก็เหมือนเดิม เป็นแค่ทาสรับใช้ของฉันเท่านั้นแหละ หัวใจฉันเต้นแรง เสียงในหัวเงียบลงจนได้ยินเพียงเสียงแก้วกระทบถาด ผู้คนรอบข้างหัวเราะคิกคัก บางคนมองฉันด้วยสายตาสมเพช บางคนเบือนหน้าหนี ลมหายใจของฉันหนักอึ้ง กลิ่นแชมเปญในอากาศเริ่มขม แสงแดดอบอุ่นกลับกลายเป็นแสงที่แสบตา มือฉันสั่นจนถาดแทบหลุด ริมฝีปากขยับแต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา ภาพตรงหน้ากลายเป็นเหมือนฉากในฝันร้ายที่ไม่มีวันจบ แล้วทันใดนั้น เสียงประตูกระจกด้านหลังดังขึ้น แสงสว่างทะลักเข้ามา ทุกคนหันขวับไปทางประตู เสียงหัวเราะหยุดลงพร้อมกัน ในแสงนั้นมีเงาของใครบางคนกำลังก้าวเข้ามาช้าๆ แสงแดดส่องลอดผ่านขอบประตู สะท้อนเข้าดวงตาฉันจนต้องหยีตา หัวใจฉันเต้นแรงกว่าเดิม อากาศรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง ฉันรู้สึกได้ถึงบางอย่างที่กำลังจะเปลี่ยนทุกอย่างในชั่วขณะนั้นแสงจากภายนอกสาดเข้ามาอย่างรุนแรง จนทุกคนต้องยกมือขึ้นบังตา เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นกระจกดังชัด ก้องไปทั่วบริเวณงานเลี้ยงที่เงียบลงในทันที ฉันยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก ในอากาศมีเพียงกลิ่นน้ำหอมอ่อนๆลอยมาพร้อมกับลมอุ่นจากภายนอก ร่างหนึ่งก้าวเข้ามาในห้อง ทุกสายตาจับจ้องไปที่เขา เป็นผู้ชายร่างสูงใส่ชุดสูทสีขาวสะอาด แสงอาทิตย์ส่องให้เขาดูราวกับหลุดออกมาจากภาพฝัน เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัว เขากลับมาแล้วเหรอ เป็นไปได้ยังไง ฉันยืนแข็งราวกับรูปปั้น มือยังคงถือถาดเครื่องดื่มไว้แน่น หยดน้ำจากแก้วไหลรินลงบนพื้นเย็นเฉียบ สามีของฉันหันไปมอง รอยยิ้มมั่นใจบนใบหน้าเริ่มเลือนหาย สีหน้าเปลี่ยนจากเย้ยหยันเป็นตึงเครียด สายตาเขาสั่นไหวชั่วขณะ ชายที่เพิ่งเข้ามาหยุดยืนอยู่ตรงกลางแสง เขามองไปรอบๆอย่างนิ่งสงบ ก่อนจะมองตรงมาที่ฉัน ดวงตาของเขาอ่อนโยน แต่ในแววตานั้นมีบางสิ่งที่ทำให้ฉันแทบหยุดหายใจ มันคือความคุ้นเคย ความอบอุ่น และบางอย่างที่ฉันเคยหลงลืมไปนาน ผู้คนเริ่มกระซิบหนักขึ้น เสียงพูดแผ่วเบาผสมกับเสียงลมหายใจตึงเครียดของทุกคน เขาคือใครกันแน่ ทำไมสามีของเธอดูตกใจขนาดนั้น สามีฉันเริ่มขยับตัว พยายามฝืนยิ้ม แต่เสียงในลำคอของเขาแหบพร่า นายมาทำไม บรรยากาศรอบตัวเหมือนถูกบีบให้แคบลง แสงแดดที่ลอดผ่านประตูกลายเป็นเพียงเส้นเดียว ส่องตรงไปยังฉันและชายปริศนาผู้นั้น เขาก้าวเข้ามาใกล้ เสียงรองเท้าดังเป็นจังหวะช้าๆ ทุกสายตาจับจ้องอยู่ในความเงียบงัน ฉันกลืนน้ำลาย ลมหายใจติดขัด มือที่ถือถาดเริ่มสั่นจนเครื่องดื่มสั่นไหว เขาหยุดอยู่ตรงหน้า แสงสว่างทำให้ใบหน้าเขาชัดเจน รอยยิ้มบางปรากฏขึ้นบนริมฝีปากของเขา เป็นรอยยิ้มที่ฉันจำได้แม่น รอยยิ้มจากอดีตที่ฉันไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นอีก สามีของฉันขยับถอยหลัง สีหน้าเต็มไปด้วยความกลัวที่พยายามปิดบัง เพื่อนๆของเขามองหน้ากันอย่างงุนงง หรือว่าเสียงหนึ่งกระซิบเบาๆ แต่ไม่มีใครกล้าพูดต่อ ฉันมองหน้าชายคนนั้น ทุกความทรงจำในอดีตไหลกลับมาอย่างรวดเร็ว เสียงหัวใจเต้นดังจนกลบเสียงรอบข้างทั้งหมด อากาศรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง เวลาราวกับหยุดเดิน ฉันรู้ว่าทุกอย่างหลังจากนี้ จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปสายตาของเราสบกันในความเงียบงันนั้น ไม่มีคำพูดใดหลุดออกมา แต่เพียงแค่แววตาเดียว ฉันก็รู้ว่าชีวิตของฉันกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างถาวร เสียงลมอ่อนพัดเข้ามาผ่านประตูที่เปิดค้างไว้ ผ้าม่านสีขาวปลิวเบาๆเหมือนกำลังเต้นไปตามจังหวะหัวใจของฉัน ผู้คนรอบข้างเริ่มขยับตัว เสียงกระซิบซุบซิบดังแผ่วในอากาศที่ตึงเครียด ชายคนนั้นยกมือขึ้น สายตาเขาไม่เคยละจากฉันแม้แต่วินาทีเดียว ฉันมาที่นี่เพื่อเธอ เขาพูดเสียงเรียบ แต่น้ำเสียงนั้นกลับแฝงพลังบางอย่างที่ทำให้ทุกคนเงียบลงในทันที สามีของฉันยืนนิ่ง ริมฝีปากสั่น สีหน้าเขาเริ่มเปลี่ยนจากความมั่นใจเป็นความกลัวที่ปิดไม่มิด อย่ามาทำเป็นพูดไร้สาระ เขาตะโกน เธอไม่มีสิทธิ์มายุ่งกับภรรยาฉันอีก แต่เสียงของเขาไม่ดังเท่าที่ตั้งใจ มันสั่นเหมือนเสียงของคนที่เริ่มสูญเสียการควบคุม ฉันหันไปมองสามี ในสายตาของเขาไม่มีความอ่อนโยนหลงเหลืออีกเลย สิ่งที่ฉันเห็นมีเพียงความเย็นชาและความโกรธที่ซ่อนอยู่ภายใต้หน้ากากของความอับอาย เสียงแก้วไวน์ตกกระทบพื้นดังแตก ใครบางคนสะดุ้ง กลิ่นแอลกอฮอล์ลอยคลุ้งในอากาศผสมกับกลิ่นดอกไม้สดบนโต๊ะ บรรยากาศในงานเลี้ยงที่เคยคลึกครื้นกลับกลายเป็นเงียบงันและกดดัน ชายคนนั้นก้าวเข้ามาอีกก้าว ทุกสายตาจับจ้องเขา นายไม่ควรพูดแบบนั้นกับผู้หญิงที่นายสัญญาว่าจะปกป้อง เสียงของเขานุ่มแต่แฝงด้วยความเฉียบคมราวคมมีด สามีของฉันหัวเราะเยาะ นายจะมาสอนฉันเหรอ แต่แววตาเขากลับไม่กล้าสบตรงๆ เขาหลบสายตาไปทางอื่นเหมือนคนที่กำลังหนีความจริง ฉันยืนอยู่ตรงกลางระหว่างทั้งสองคน ลมหายใจเริ่มถี่ หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ฉันไม่รู้ว่าควรจะมองใครหรือควรทำอะไรต่อไป ชายที่เพิ่งมาถึงขยับเข้าใกล้อีกนิด เขาหยุดอยู่ตรงหน้าฉัน เธอไม่ต้องกลัว เขาพูดเสียงเบา คำพูดนั้นเรียบง่ายแต่ทำให้หัวใจฉันสั่นไหวราวกับกำลังถูกปลดปล่อยจากโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น เสียงพึมพำของแขกเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ทุกคนเริ่มถ่ายรูป โทรศัพท์หลายเครื่องถูกยกขึ้น แสงแฟลชว่าไปทั่วห้อง ไม่มีใครอยากพลาดช่วงเวลานี้ สามีของฉันเริ่มหน้าแดง เขาตวาดใส่แขกที่กำลังถ่าย หยุดถ่ายเดี๋ยวนี้ แต่ไม่มีใครฟัง บางคนหัวเราะบางคนกระซิบกันเบาๆ นี่มันน่าดูจริงๆ ฉันรู้สึกเหมือนยืนอยู่ท่ามกลางเวทีแห่งความอับอาย แต่ขณะเดียวกันก็มีบางอย่างในใจฉันเริ่มเปลี่ยน ความเจ็บปวดที่เคยทิ่มแทงกลับแปรเปลี่ยนเป็นแรงสั่นสะเทือนบางอย่าง เหมือนเปลวไฟที่เริ่มก่อตัวในหัวใจที่เคยเยือกเย็น ฉันมองสามีตรงๆ ดวงตาเขาเต็มไปด้วยความสับสนและโกรธ แต่คราวนี้ฉันไม่หลบตา ฉันยืนตรง ถือถาดในมือแน่นและรู้สึกว่าฝ่ามือฉันไม่สั่นอีกแล้ว ชายในสูทขาวหันไปมองสามีของฉัน รอยยิ้มบางผุดขึ้นบนใบหน้าเขา นายพูดว่าภรรยานายเป็นทาสรับใช้ใช่ไหม เสียงของเขาเย็นลงเล็กน้อย แต่ฉันคิดว่านายต่างหากที่กำลังกลัวจะเสียสิ่งที่นายไม่เคยเห็นค่ามาก่อน เสียงในห้องเงียบลงทันที ไม่มีใครกล้าขยับ แม้แต่ลมหายใจก็เบาเสียจนแทบไม่ได้ยิน ฉันยืนนิ่ง แต่ในหัวใจกลับรู้สึกถึงแสงบางอย่างที่เริ่มส่องเข้ามา เป็นแสงแห่งอิสระ แสงแห่งความกล้าที่ฉันไม่เคยมีมาก่อนในชีวิตนี้ดวงอาทิตย์ภายนอกยังคงส่องลอดเข้ามาผ่านกระจก ลำแสงสีทองทอดยาวไปบนพื้น เหมือนเส้นแบ่งระหว่างอดีตกับปัจจุบัน และฉันกำลังยืนอยู่ตรงกลางของมัน เสียงหัวใจฉันเต้นชัดเจน ไม่ใช่เพราะความกลัวอีกต่อไป แต่เพราะความกล้าที่เพิ่งตื่นขึ้น ฉันมองชายทั้งสองสลับกัน คนหนึ่งคืออดีตที่ฉันเคยยึดติด อีกคนคือใครบางคนที่มาพร้อมกับความจริงที่ฉันไม่กล้ามองตรงๆ สามีของฉันหันมาทางฉัน สีหน้าเต็มไปด้วยความโกรธและความกลัว อย่าคิดนะว่าเธอจะไปไหนได้ เสียงของเขาสั่น ฉันยังไม่อนุญาตให้เธอออกจากที่นี่ ทุกคนมองเขาด้วยสายตาแปลกประหลาด ไม่มีใครหัวเราะอีกต่อไป มีเพียงความเงียบที่หนักอึ้งปกคลุมทั่วงาน ฉันค่อยๆวางถาดลงบนโต๊ะข้างตัว เสียงโลหะกระทบพื้นเรียบเบาแต่ดังพอที่จะทำให้ทุกคนได้ยิน มือฉันเบาอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ฉันสูดลมหายใจลึก กลิ่นดอกมะลิที่ประดับอยู่บนโต๊ะลอยมาแตะจมูก มันเป็นกลิ่นที่เคยชอบ แต่วันนี้กลับรู้สึกเหมือนกลิ่นของอิสรภาพ ฉันไม่ต้องการการอนุญาตของคุณอีกแล้ว เสียงของฉันนิ่งและชัดเจน คำพูดนั้นไม่ได้ดังมาก แต่ทุกคำเหมือนกระแทกลงบนพื้นแข็ง ผู้คนรอบข้างมองฉันด้วยความตกใจ บางคนอ้าปากค้าง บางคนยกมือปิดปากอย่างไม่เชื่อสายตา สามีของฉันชะงัก เขาก้าวมาหนึ่งก้าว แต่ชายในสูทขาวก้าวมาขวางไว้ทันที สายตาเขาเย็นเฉียบ ไม่มีคำพูดใด แต่แววตานั้นเพียงพอที่จะทำให้สามีของฉันหยุดนิ่ง อย่าแตะต้องเธอ เสียงของชายคนนั้นต่ำและมั่นคง แต่ละคำเต็มไปด้วยพลังที่ควบคุมอารมณ์ของทุกคนในห้องไว้ได้ สามีฉันกัดฟันแน่น นายไม่รู้เรื่องของเรา เธอเป็นของฉัน คำพูดนั้นทำให้ฉันรู้สึกเหมือนถูกมีดบาดอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ความเจ็บปวดไม่เหมือนเดิม มันกลายเป็นความชัดเจน ฉันหันไปมองเขา ฉันไม่เคยเป็นของใคร ฉันแค่เผลอเชื่อว่าความรักคือการยอมจำนน เสียงในห้องเงียบอีกครั้ง แม้แต่ลมหายใจของแขกก็เบาอย่างระวัง ทุกสายตาจับจ้องที่ฉัน แต่ฉันไม่รู้สึกกลัวอีกต่อไป ชายในสูทขาวยืนข้างฉัน เขาไม่พูดอะไร แต่การมีอยู่ของเขาเหมือนเป็นกำแพงที่มั่นคงอยู่ข้างหลัง ฉันรู้ว่าครั้งนี้ฉันไม่ได้ยืนอยู่ลำพัง สามีของฉันหน้าเริ่มซีด เหงื่อไหลลงข้างแก้ม เขามองไปรอบๆเหมือนคนที่กำลังหาทางหนี แต่ไม่มีใครอยู่ข้างเขาอีกแล้ว เพื่อนเก่าของเขาหลายคนหลบสายตา บางคนค่อยๆถอยห่างออกไปอย่างเงียบๆ เสียงช้อนชนแก้วดังเบาๆในความเงียบ เหมือนสัญญาณของการสิ้นสุดบางอย่างที่ไม่มีใครกล้าพูดออกมา ฉันก้าวไปข้างหน้า หัวใจเต้นแรงแต่มั่นคง วันนี้ฉันจะไม่ยอมให้ใครเหยียบศักดิ์ศรีของฉันอีก เสียงของฉันชัดเจนจนสะท้อนในอากาศ ชายในสูทขาวมองฉัน สายตาเขาเต็มไปด้วยความภูมิใจและความอ่อนโยน ในแววตานั้นไม่มีคำพูด แต่ฉันรู้ว่าเขาเห็นฉันในแบบที่ฉันควรจะเป็น สามีของฉันพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา ริมฝีปากเขาขยับเบาๆ ก่อนที่เขาจะค่อยๆถอยหลังไปหนึ่งก้าว เสียงนกนอกหน้าต่างร้องขึ้น เหมือนเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลง ลมอุ่นพัดเข้ามาอีกครั้ง กลีบดอกไม้ปลิวจากแจกันตกลงพื้นอย่างแผ่วเบา ฉันหลับตา และเมื่อเปิดขึ้นอีกครั้ง ฉันรู้ว่าแสงแดดที่ส่องเข้ามาในตอนนี้ ไม่ได้แสบตาเหมือนก่อนอีกแล้ว ฉันยกคางขึ้นเล็กน้อย สูดอากาศเข้าเต็มปอด รู้สึกได้ถึงหัวใจที่เบาสบาย เสียงรอบข้างเริ่มกลับมา แต่ไม่ใช่เสียงหัวเราะเยาะอีกต่อไป เป็นเสียงกระซิบชื่นชมเสียงปรบมือแผ่วๆ และเสียงของความเคารพที่แท้จริง ชายในสูทขาวเอื้อมมือมาหาฉัน แต่เขาไม่จับ เขาเพียงยื่นมือไว้ ให้ฉันเป็นคนตัดสินใจ ฉันมองมือของเขา แล้วมองไปที่แสงแดดที่ทอผ่านกระจกใส โลกทั้งใบดูนิ่ง มีเพียงเสียงหัวใจของฉันที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ในขณะนั้นเอง ฉันรู้ว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของบางสิ่งใหม่ ที่ไม่เกี่ยวกับความกลัว ไม่เกี่ยวกับอดีต แต่เกี่ยวกับฉัน คนใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นในวินาทีนั้นเอง ฉันมองมือที่เขายื่นมาอยู่นาน แสงแดดที่สะท้อนบนปลายนิ้วของเขาแสบตาเล็กน้อย แต่กลับอบอุ่นอย่างประหลาด เหมือนแสงนั้นไม่เพียงส่องมาจากภายนอก แต่ยังส่องทะลุเข้ามาในหัวใจของฉันด้วย ลมหายใจฉันสั่น ไม่ใช่เพราะความกลัวอีกแล้ว แต่เพราะความรู้สึกที่ไม่เคยได้สัมผัสมานาน ความรู้สึกของการเลือกด้วยตัวเอง ฉันยกมือขึ้นช้าๆ เสียงรอบข้างเริ่มจางลง ทุกอย่างเหมือนอยู่ในภาพช้า ทุกสายตายังคงจับจ้องแต่ฉันไม่สนใจอีกต่อไป ฝ่ามือฉันแตะปลายนิ้วของเขาเบาๆ เพียงสัมผัสนั้นก็เหมือนแรงกดดันในอกทั้งหมดคลายออก หัวใจฉันเต้นแรง แต่เป็นจังหวะที่สงบและมั่นคง เสียงกระซิบของแขกเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง บางคนยกโทรศัพท์ขึ้นถ่าย แต่ฉันไม่สนใจสายตาเหล่านั้นอีก ฉันไม่ต้องการพิสูจน์ให้ใครเห็น ฉันเพียงแค่ต้องการเป็นตัวฉันในที่สุด ชายในสูทขาวก้าวเข้ามาใกล้อีกนิด เธอพร้อมหรือยัง เขาถามเบาๆ น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความอ่อนโยน แต่ในถ้อยคำสั้นๆนั้นกลับมีพลังที่เหมือนเปิดประตูชีวิตอีกบานให้ฉัน ฉันพยักหน้า แสงอาทิตย์สะท้อนในดวงตาของเรา เหมือนโลกทั้งใบหายไปเหลือเพียงลมหายใจสองคน สามีของฉันตะโกนออกมา หยุด เธอจะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้ น้ำเสียงของเขาสั่นและแตกพร่า แววตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังที่เขาไม่อยากให้ใครเห็น ฉันหันไปมองเขาเป็นครั้งสุดท้าย ใบหน้าที่เคยทำให้ฉันกลัวกลับดูเล็กลงกว่าที่เคยเห็น ชายคนหนึ่งที่เคยยิ่งใหญ่ในสายตาฉัน ตอนนี้กลับเป็นเพียงเงาของคนที่ไม่กล้ายอมรับความจริง ฉันไม่ได้ทำอะไรกับคุณ ฉันพูดช้าๆชัดถ้อยชัดคำ ฉันแค่เลือกเดินออกจากความเจ็บปวดเท่านั้น เขานิ่ง ไม่มีคำพูด ไม่มีเสียงหัวเราะเย้ย มีเพียงความเงียบที่กัดกินหัวใจของเขา ผู้คนรอบข้างเริ่มถอยห่าง ไม่มีใครเข้าไปปลอบ ไม่มีใครเข้าข้าง แม้แต่เพื่อนที่เคยหัวเราะกับเขาเมื่อครู่ก็หลบตา ลมจากประตูพัดเข้ามาอีกครั้ง ผ้าม่านพลิ้วไหวราวกับคลื่นในทะเล ฉันรู้สึกเหมือนโลกกำลังผลักฉันให้เดินไปข้างหน้า ฉันก้าวไปพร้อมกับชายในสูทขาว เสียงรองเท้าดังก้องบนพื้นเรียบ ทุกย่างก้าวคือการทิ้งเงาเก่าของตัวเองไว้ข้างหลัง ขณะที่เราผ่านฝูงชน ฉันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งมองฉันด้วยสายตาเปื้อนน้ำตา เธอยกแก้วขึ้นนิดๆเหมือนจะให้กำลังใจ ฉันยิ้มตอบ ไม่ใช่เพราะอยากแสดงแต่เพราะฉันรู้ว่าเธอเข้าใจ ประตูแก้วบานใหญ่เปิดออกกว้าง แสงจากภายนอกส่องเข้ามาเต็มที่ ความร้อนของอากาศภายนอกแตะผิวฉัน แต่มันกลับรู้สึกสดชื่น เหมือนสูดอากาศใหม่เป็นครั้งแรกในชีวิต เสียงนกดังขึ้นจากกิ่งไม้ใกล้ๆ กลิ่นดอกลีลาวดีลอยมาตามลม ฉันหันกลับไปมองข้างในเป็นครั้งสุดท้าย สามีของฉันยังยืนอยู่ที่เดิม ใบหน้าเขาเคร่งเครียด แต่ไม่มีใครอยู่ข้างเขาอีกแล้ว ภาพนั้นไม่ใช่ภาพของชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ แต่มันคือผลลัพธ์ของสิ่งที่เขาเลือกจะเป็น ฉันหมุนตัวกลับ แสงอาทิตย์อาบทั่วร่าง ชายในสูทขาวยิ้มให้ฉันอีกครั้ง เธอทำได้ดีมาก เขาพูดเบาๆ ฉันยิ้มตอบ ฉันไม่ได้ทำเพื่อใคร ฉันแค่กลับมาหาตัวเอง เสียงหัวใจฉันเต้นดังในอก ไม่ใช่เพราะความตื่นเต้น แต่เพราะความเป็นอิสระที่แท้จริงกำลังเต้นอยู่ในนั้น เราก้าวออกจากเงาของอาคาร แสงแดดร้อนแรงแต่สวยงาม ลมพัดผมฉันปลิวไปด้านหลัง ทุกก้าวที่เดินเหมือนทิ้งเสียงหัวเราะเย้ยหยันไว้ในอดีต แต่ในขณะเดียวกัน ฉันรู้ว่าฉากนี้ยังไม่จบ เพราะทุกการเริ่มต้นมักมีบางสิ่งรออยู่ข้างหน้าเสมอ ฉันสูดลมหายใจลึกอีกครั้ง แสงแดดยังคงอบอุ่น แต่คราวนี้มันไม่ใช่แสงที่ทำให้ฉันเจ็บตา มันคือแสงที่ทำให้ฉันมองเห็นตัวเองอย่างแท้จริงเสียงลมหายใจของฉันผสมกับเสียงใบไม้พลิ้วไหวเหนือศีรษะ แสงแดดยามบ่ายอาบทั่วลาน อากาศอบอุ่นแต่สงบอย่างประหลาด ฉันหยุดยืน หันกลับไปมองอาคารกระจกใสที่เพิ่งเดินออกมา ภาพของงานเลี้ยงที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและคำดูถูก ตอนนี้เหลือเพียงเงาเลือนบนพื้นกระจก ไม่มีเสียงใครเรียก ไม่มีเสียงแก้วกระทบกัน มีเพียงความเงียบที่สวยงามอย่างอิสระ ชายในสูทขาวยืนอยู่ข้างฉัน เขาไม่พูดอะไร เพียงมองฉันด้วยแววตาที่บอกให้รู้ว่า เธอไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ใครอีกแล้ว ฉันยิ้ม ความเจ็บในใจที่เคยหนาวเย็นค่อยๆละลาย แทนที่ด้วยความอุ่นของลม และแสงอาทิตย์ที่อาบอยู่บนผิว บางทีนี่อาจเป็นครั้งแรกที่ฉันได้ยืนในที่ของตัวเองจริงๆ ฉันพูดช้าๆเบาๆแต่มั่นคง เขาพยักหน้า และมันจะไม่ใช่ครั้งสุดท้าย ฉันหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะของฉันในตอนนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันเบาแต่เต็มไปด้วยชีวิต เราสองคนเดินไปตามทางที่ทอดยาวออกสู่สวน ดอกไม้สีขาวบานอยู่เต็มสองข้าง ลมพัดพากลีบดอกปลิวล่องลอยในอากาศ เหมือนกำลังอวยพรให้กับการเริ่มต้นใหม่ ทุกย่างก้าวคือการทิ้งความกลัวไว้ข้างหลัง ทุกลมหายใจคือการให้อภัยตัวเอง ฉันไม่ได้เป็นผู้หญิงที่ยอมจำนนอีกต่อไป ไม่ใช่ทาสรับใช้ที่ใครตราหน้า แต่เป็นผู้หญิงที่ยืนอยู่บนเท้าของตัวเอง ด้วยศักดิ์ศรี ด้วยหัวใจที่เป็นอิสระ เสียงนกบนต้นไม้ดังขึ้นอีกครั้ง ท้องฟ้าเปิดกว้าง และในขณะนั้นฉันรู้แน่ชัดว่า บทสุดท้ายของความเจ็บปวด คือบทเริ่มต้นของเสรีภาพที่แท้จริงของฉันเอง